ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวกันต่อร่วมพูดคุยกับท่านปลัดกระทรวงศึกษาธิการรวมไปถึงนะคะน้องเมย์นะคะซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจค่ะนักเรียนทุนเศรษฐกิจพอเพียงรุ่นที่1นั่นเองนะคะเมื่อสักครู่นี้นะคะก็ได้พูดถึงพอเห็นภาพคร่าวๆแล้วล่ะนะคะว่ากว่าจะได้เป็นนักเรียนทุนเนี่ยก็ต้องมีการคัดเลือกนะคะแล้วก็ต้องปฏิบัติงานจริงๆ
ค่ะ
ค่ะ
ทำคุณประโยชน์เพื่อสังคมจริงๆแล้วก็มีการนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงน้อมนำเอามาใช้จริงๆด้วยซึ่งก็เกิดผลกับเรานะคะทีนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะในส่วนของตัว นักเรียนนิสิตนักศึกษาเข้าถึงละสถาบันการศึกษาเราก็มีทั้งสถานศึกษาพอเพียงมีศูนย์การเรียนรู้
ค่ะ สถานศึกษา ค่ะศูนย์การรู้ค่ะ
นะคะก็เยอะแยะมากมายแต่อีกหนึ่งอย่างที่เราจะถ่ายทอดไปในการจัดกิจกรรมอีกหนึ่งรูปแบบที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้คืออะไรคะท่านปลัด
ค่ะ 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 อันนี้ก็เป็นผลสืบเนื่องจากที่คุณจิรภาได้พูดถึงทั้งหมดนะคะ
ค่ะ
ทุกปีเนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขก็จะจัดงานเราเรียกว่าโครงการตลาดนัดเศรษฐกิจพอเพียงภาคการศึกษาก็จะเอาทั้งหมดที่พูดถึงนะคะโรงเรียนพอเพียงศูนย์การเรียนรู้พอเพียง
ค่ะ ค่ะ
ตัวอย่างนักเรียนทุนทพพนะคะ อาจจะมีครูเครือข่ายแกนนำซึ่งเราได้คัดเลือกมาจากคุณครูที่เป็นเครือข่ายขยายผลนะคะแล้วก็ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาถ่ายทอดเป็นวิทยากรเล่าให้ฟังก็งานนี้จะจัดครั้งแรกในวันที่8
ค่ะ
ถึง 10 กันยายนซึ่งจริงๆแล้วทุกปีเนี่ยเราจะจัด
ค่ะ
ในเดือนธันวาคมนะคะเนื่องจากปีที่ผ่านมานะคะเหตุการณ์ยังไม่สงบเราก็เลยเลื่อนมานะคะเพราะฉะนั้นจะเริ่มครั้งแรกใน8
ค่ะ
ถึง 10 กันยายนที่หอประชุมพิฆเนศวรนะคะมหาวิทยาลัยราชภัฏ พระนครเขตบางเขนนะคะก็จะขอเชิญชวนนะคะนักเรียนนิสิตนักศึกษาประชาชนพ่อแม่ผู้ปกครองที่สนใจนะคะเข้ามาชมงานนะคะก็จะมีโรงเรียนที่เป็นต้นแบบนะคะศูนย์การเรียนรู้พอเพียงที่เป็นต้นแบบนะคะแล้วก็มีครูเครือข่ายผู้บริหารแกนนำต่างๆมานำเสนอออกบูธนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
จะมีตัวอย่างนะคะเป็นเรียกว่าเป็นตัวอย่างหน่วยการจัดการเรียนรู้นะคะเพื่อเสริมสร้างคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียงนะคะทั้งระดับประถมมัธยมต้นมัธยมปลายนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
สำหรับให้กับคุณครู
ค่ะ
ที่มาชมที่บูธนะคะแล้วก็จะมีการมอบประกาศนียบัตรสำหรับโรงเรียนที่เป็นได้รับการคัดเลือกโรงเรียนพอเพียงในปีนี้นะคะ
อ๋อ ค่ะ
1,600 กว่าโรงเรียนนะคะแล้วก็
อ๋อ
ศูนย์การเรียนรู้พอเพียงอีก900 กว่าแห่งนะคะ906 แห่ง
อืม ค่ะ
มอบให้กับ สถานศึกษาพอเพียงนะคะ
ค่ะ
อีก900นะคะ900 พอเพียงนี่900นี่คือสถานศึกษาพอเพียงนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
6แห่งนี้ก็คือศูนย์การเรียนรู้6แห่งนอกจากนั้นก็จะเป็น
อ๋อค่ะ
สถานศึกษารวมทั้งหมดแล้วเนี่ย 1,195 แห่งนะคะทั้งสถานศึกษาและศูนย์การเรียนรู้พอเพียงนะคะก็จะมีการมอบประกาศนียบัตรในวันที่
โอ้โฮ ค่ะ นะคะ
9 ส่วนวันที่ 8 เนี่ยก็จะ มีการจัดนิทรรศการแสดงต้นแบบของโรงเรียนและศูนย์การเรียนรู้ต่างๆ
ค่ะ อ๋อว่าเขาทำกันยังไงค่ะอา
ที่ทำอย่างไรมีการจัดกิจกรรมอย่างไรมีการจัดโครงงานอย่างไรมีการพัฒนาครูบุคลากรมีการ
ค่ะ
จัดการเรียนการสอนในวิชาสังคมที่บูรณาการกับวิชาอื่นๆอย่างไรก็เป็นต้นแบบดีๆให้กับคุณครูและผู้บริหารแล้วก็รวมถึงนักเรียนนักศึกษาด้วยมาเดินแล้วก็
ค่ะ อืม
เก็บข้อมูลเพื่อนำไปปฏิบัติทำต่อเพื่อที่จะได้รับคัดเลือกในปีต่อไปด้วยค่ะ
ค่ะนะคะ ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยการจัดงานตั้งแต่วันที่8ถึง10กันยายนที่ราชภัฏพระนครนะคะ
ค่ะ
ไม่ได้ปิดโอกาสพี่น้องประชาชนใช่ไหมคะประชาชนทั่วไปที่อาจจะไม่ใช่นิสิตนักศึกษาก็ไปได้
ใช่ค่ะ ไป ไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะกิจกรรมที่ประชาชนจะได้มีโอกาสมีส่วนร่วมอย่างเช่นอะไรบ้างคะท่านปลัด
ค่ะ ก็จะเป็นเราเรียกว่ากิจกรรม แรลลี่เนี่ยก็คือว่า
อ๋อค่ะ อา
ก็จะไปเดินนักเรียนหรือคุณครูนะคะก็ไปเดินดูบูธต่างๆที่จัดนะคะถ้าครบทั้งหมดเนี่ย10
ค่ะ
บูธนะคะก็จะได้ประกาศนียบัตรอันนี้นะคะมอบประกาศนียบัตรนี้ไว้
ค่ะ นี่มาเลยโอ้โฮเป็นที่ระลึกนะคะ
เพื่อแสดงว่าท่านได้
ค่ะ
เข้าชมแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะตลาดนัดเศรษฐกิจพอเพียงภาคการศึกษานะคะในวันที่8 ถึง
อืม
10 กันยายนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นคุณครูก็จะมอบตัวอย่างที่เป็นหน่วยการจัดการเรียนรู้ให้กับคุณครูเลยคุณครูก็จะได้นำอันเนี้ยไปใช้ในการบูรณาการในการเรียนการสอนนะคะให้กับนักเรียนในแต่ละชั้นที่คุณครูได้สอนอยู่
อ๋อ ค่ะ โอ้โฮดีมากๆเลยเพราะว่าหนังสือก็มีข้อมูลที่ลึกซึ้งนะคะแล้วก็เป็นตัวอย่างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หน่วยการจัดการเรียนรู้นะคะที่เขาประสบความสำเร็จมาแล้วก็เหมือนเป็นการถ่ายทอดให้สำหรับคนอื่นๆที่อยากจะประสบความสำเร็จแบบนี้คุณครูก็จะได้รับฟรีเหมือนกันในงาน
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะคะ ทีนี้งานของเราเริ่มตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะท่านปลัด
ค่ะก็จะเริ่มตั้งแต่ 9 โมงนะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่วันที่ 8 เลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถึงวันที่ 10 กันยายนค่ะที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครเขตบางเขนค่ะก็ขอเชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่านนะคะไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะแล้วก็ไปชื่นชมผลงานที่ดีๆของโรงเรียนพอเพียงศูนย์การเรียนรู้พอเพียงแล้วก็ของน้องๆนักศึกษานะคะแล้วก็โครงงานต่างๆเนี่ยก็จะได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้มีการอธิบาย
อืม ค่ะนะคะ ค่ะ
สอบถามกันนะคะเพื่อเป็น
ค่ะ
องค์ความรู้ต่อไปนะคะจะได้ขยายผลนะคะนำไปปฏิบัติเป็นหลักคิดหลักปฏิบัตินะคะนอกจากในการดำเนินชีวิตของเราเองแล้ว
นี่ ค่ะ อืม
ในการบริหารของเราในการสอนของเราในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะอันนี้ก็เพื่อที่จะน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไปสู่การปฏิบัติค่ะ
โอ้โฮนะคะน่าสนใจจริงๆ8 ถึง
ค่ะ
10 กันยายนนี้ก็ใกล้แล้วนะคะทีนี้อยากจะให้น้องเมย์ค่ะได้บอกนิดนึงได้ไหมคะในส่วนของนิสิตนักศึกษาแล้วก็น้องๆนักเรียนที่อยากจะไปร่วมกิจกรรมในครั้งนี้รวมไปถึงผู้ที่อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะได้รับทุนเศรษฐกิจพอเพียงว่าเราจะต้องเตรียมตัวอย่างไรแล้วก็หาข้อมูลทางไหนคะ
ค่ะ
จริงๆแล้วนะคะอยากจะบอกว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยถ้าเรามีโอกาสได้น้อมนำมาใช้ในชีวิตของเราเนี่ยนอกจากเราจะมีหลักคิดหลักปฏิบัตินะคะในการดำเนินชีวิตของเราแล้วเนี่ยเราก็ยังมีแรงมีแนวคิดในการที่จะทำดีเพื่อสังคมด้วยค่ะ
ค่ะ
สำหรับ น้องๆหรือเพื่อนๆหรือนิสิตนะคะที่สนใจที่อยากจะมาร่วมงานนะคะก็ยินดีอยากจะเชิญชวนนะคะให้มาเพราะว่าในงานนี้นะคะนอกจากที่จะมีความรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะได้เรียนรู้กิจกรรมต่างๆที่นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ตรงนี้ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปบีบบังคับให้ใคร
ค่ะ ค่ะ
นำไปใช้ได้แต่สามารถที่จะไปเรียนรู้เพื่อสร้างแรงบันดาลใจนะคะให้เกิดขึ้นกับตัวเราและเราต้องนำเป็นคนไปปฏิบัติเองค่ะถึงจะเกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยสามารถใช้ได้กับทุกสาขาอาชีพเลย
ค่ะ
ใช่
ไม่จำเป็นจะต้องเป็นนิสิตนักศึกษาหรือว่าคนในกระทรวงศึกษาธิการเท่านั้น
ค่ะ ใช่ ใช่
ค่ะ
คือทุกสาขาอาชีพคนทุกระดับเลยสามารถนำเอาไปใช้ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คาดหวังกับการจัดงานในครั้งนี้มากน้อยเพียงใดคะท่านปลัดคะ
ค่ะตอนนี้ก็ จำนวนผู้ที่แจ้งความประสงค์เข้ามาเนี่ยก็ประมาณใกล้ 3,000 คนแล้วนะคะก็
โอ้ ค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครก็พื้นที่กว้างขวางค่ะต้อนรับได้นะคะแล้วก็ตอนนี้งานวันที่
ค่ะ
8-10 เนี่ยเป็นการจัดและมอบประกาศเกียรติบัตรเฉพาะในส่วนของภาคกลางและภาคตะวันออกนะคะ
ค่ะ อ๋อ
ทางกระทรวงก็จะมีการ จัดกิจกรรมแบบนี้นะคะในภาคเหนือนะคะในเดือน ตุลาคมนะคะแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในเดือนพฤศจิกายน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในเดือนธันวาคมซึ่งเป็นเดือนพระราชสมภพเนี่ยนะคะก็จะจัดที่ภาคใต้นะคะ
อืม
ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะตรงนี้ก็จะเป็นการ
ค่ะ
มอบประกาศเกียรติบัตรสำหรับ เศรษฐกิจโรงเรียนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงในปี 2557 ค่ะ
ค่ะ ค่ะ นะคะทั่วประเทศเลยอย่างทั่วถึงเพราะฉะนั้นสถาบันการศึกษาไหนสนใจแล้วก็อยากที่จะสัมผัสกับเรื่องราวดีๆแบบนี้เนี่ยนะคะก็ไม่ควรพลาดที่จะไปหาข้อมูลได้ในงานนะคะซึ่งก็จะถือว่าเป็นประโยชน์อย่างมากแล้วก็รวมไปถึงน้องๆนิสิตนักศึกษาแล้วก็ประชาชนทั่วไปด้วยนะคะสามารถที่จะเข้าชมงานได้ตั้งแต่วันที่8ถึง10กันยายนนี้ที่ราชภัฏพระนครเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะเข้าร่วมกิจกรรมกันได้ตั้งแต่เวลาประมาณ8โมงเช้าจนกระทั่งถึงช่วงเวลาประมาณ5โมงเย็นด้วยกันนะคะวันนี้หมดเวลาของรายการถอดสลักข่าวแล้วนะคะต้องขอกราบขอบพระคุณค่ะท่านปลัดกระทรวงศึกษาธิการท่านดร.สุทธศรีวงศ์สมานนะคะแล้วก็รวมไปถึงน้องเมย์นะคะเป็นหนึ่งในนักเรียนทุนเศรษฐกิจพอเพียงรุ่นที่1ค่ะขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
หมดเวลาของรายการถอดสลักข่าวแล้วค่ะวันนี้ดิฉันพร้อมกับแขกรับเชิญทั้งสองท่านและทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะกลับมาพบกันได้ใหม่ในคืนวันจันทร์เวลาเดียวกันนี้คืนนี้ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ